สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet นะครับผม นี่คือ20อันดับเกมมือถือที่คุณมีไว้ในเครื่องนะสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นหรือว่าอยากได้เกมน่าเล่นสุดเทพเอาไว้ในเครื่องก็สามารถดูเกมจากคลิปนี้ได้เลยนะซึ่งแน่นอนว่าเกมในคลิปนี้ คือตั้งใจเลือกให้เพื่อนมาอย่างมากแล้วก็ผมเป็นเกมน่าเล่นคุณภาพเยี่ยมทั้งนั้นเลยนะโอเค เกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยครับผมโอเค let's go ขอบคุณมากๆเลยนะ เกมอันดับที่ 20 Urban Legends Survival ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมสยองขวัญหรือว่าอยากได้เกมมาเก็บแต้มก็นี่เลยนะต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวออฟไลน์อยู่แล้วก็นี่เลยนะเพราะเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ ถ้าใครที่กำลังตามหาเกมแนวที่เราสามารถเล่นตอนว่างได้ก็นี่แล้วครับผมซึ่งเกมนี่คือรูปแบบการเล่นเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดครับผมและเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดให้อยู่รอดนานที่สุดนะเพราะเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายเกมไปเก็บแต้มครับผมเราจะได้แต้มเยอะขึ้นเมื่อเราเนี่ยอยู่รอดนานขึ้นก็ผมอารมณ์ไปคล้ายเกมไปเก็บแต้มหรือว่าเกมไปเก็บสถิติอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่สนใจเกมสยองขวัญก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยพอสมควรนะอลังการการสร้างมากด้วยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 19 Arm High ถ้าใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคือน่าสนใจมากๆเลยนะภายในตัวเกมเนี่ยคือจะมีตัวละครหลายๆตัวให้เราเนี่ยเลือกใช้ก็ผมจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ที่สำคัญในเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้หรือว่าสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะในเกมนี่คือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมแต่ต้องบอกว่าเกมเนี่ยคือเราไปคล้ายเกมในปล้นแบงก์อะไรเงี้ยนะสำหรับใครอยากได้เกมยิงปืนที่มันดุเดือดก็นี่เลยต้องบอกว่าอาวุธในเกมเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะเราสามารถปรับแต่งปืนของเราได้หลากหลายรูปแบบแล้วครับผมจะมีปืนให้เราเนี่ยเลือกใช้มากจะมีลูกเล่นต่างๆเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจเกมแบบปล้นแบงก์ก็นี่แล้วก็ผมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะน่าเล่นมากๆเลยครับผม เกมอันดับที่ 18 Earth Revival ครับผมนี่เป็นเกมมาใหม่ฟอร์มยักษ์เลยก็ว่าได้นะสำหรับใครที่สนใจเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคืออารมณ์คล้ายๆเกมแนวเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตอะไรอย่างงี้นะซึ่งโลกของเราโลกในเกมนี้เนี่ยคือถูกเอเลี่ยนปกครองไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้ซึ่งในโลกของเกมเนี่ยคือจะเต็มไปด้วยเหล่าเอเลี่ยนหรือว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมายแล้วผมที่เราแต่ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างงี้นะต้องบอกว่าเกมนี้กราฟิกมหึมาแล้วก็อลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของต่างๆได้คือหลากหลายรูปแบบเลยถ้าใครได้ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วเนี่ยนี่เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะเกมนี่คือมีลูกเล่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะคือเราสามารถเรียกรวมชุดเกราะมารวมร่างกับเราได้เป็นซูเปอร์ไซย่าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ <laughs> เราเล่นนะนี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมในยุคอนาคตหรือว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดที่เราต้องเอาชีวิตรอดจากเอเลี่ยนก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะภายในเกมคือภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ เกมอันดับที่ 17 Garena Undown ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่เกมหนึ่งน่าเล่นมากๆเหมือนกันนะสำหรับใครที่บอกว่าอยากได้เกมแนวเอาชีวิตรอดแบบจ๋าเลยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยภายในเกมนี่คือเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดจากฝูงปลิบซอมบี้อะไรอย่างงี้นะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเป็นเกมภาษาไทยด้วยที่สำคัญต้องบอกว่าเกมเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะภายในเกมเนี่ยคือเราสามารถต่อสู้กับเหล่าฝูงปลิบซอมบี้แบบหลากหลายรูปแบบเลยนะคืออลังการการสร้างมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถสร้างบ้านหรือว่า craft ของต่างๆได้แต่ต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่สร้างบ้านหรือว่า craft ของอย่างเดียวนะแต่เราสามารถเจอกับคนอื่นได้ด้วยครับผมจะมีหลากหลายโหมดให้เราเนี่ยเล่นด้วยนะต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลย สำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นออนไลน์คนอื่นได้หรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ก็นี่แล้วก็ผมเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะแน่นอนว่าเกมนี้ภาพสวยมากๆแล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเล่นนะ เกมอันดับที่ 16 Demo 2 ก็ผมสำหรับใครที่บอกว่าเนี่ยอยากได้เกมแนวที่มีเนื้อเรื่องหรือว่าอยากได้เกมแนวภาพสวยมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมอื่นๆที่ผ่านมาก็ภาพสวยเหมือนกันนะแต่ว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเนื้อเรื่องมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่ยคือเป็นเกมเนื้อเรื่องที่อารมณ์แนวดนตรีอะไรอย่างงี้นะถ้าใครที่ชอบดนตรีอยู่แล้วก็นี่เลยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามเนื้อเรื่องได้คือเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะเหมือนเราเนี่ยดูในเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเราต้องเล่นตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วเป็นเกมแนวผจญภัยอะไรอย่างงี้จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายแล้วก็ผมที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกเลยสำหรับใครที่ชอบดนตรีเนี่ยคือเราเนี่ยจะได้เล่นดนตรีภายในเกมด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมที่มีเนื้อเรื่องแล้วไปเกมผจญภัยก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตเล่นนะ เกมอันดับที่ 15 Sea War 1 The Great War of the Dead ครับผมสำหรับใครบอกเนี่ยอยากได้เกมมาสงครามมากกว่าก็นี่นะครับผมซึ่งนี่เป็นเกมสงครามที่ค่อนข้างจะแหวกแนวไปนิดนึงนะซึ่งในเกมนี่คือแน่นอนว่าภาพกราฟิกในเกมเนี่ยคือสวยงามแล้วก็หึมมากๆเลยนะคืออลังการสร้างมากๆแล้วครับผมแต่ในโหดเกมนี้ที่เราต้องต่อสู้หรือว่าที่เราต้องเอาชีวิตรอดก็คือเราต้องต่อสู้กับเหล่าผีดิบซอมบี้หรือว่าเหล่าสัตว์ประหลาดแบบมหึมาแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็ต่อสู้ให้ได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมสงครามที่น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมซึ่งในเกมนี่คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดอะไรอย่างงี้นะคือแน่นอนเราสามารถสั่งการได้จะให้เครื่องบินไปถล่มหรือว่าจะให้อะไรไปทำอะไรอะไรอย่างงี้คือเราสามารถสั่งการและก็วางแผนได้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวสงครามกับเหล่าผู้ดิบก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยอลังการการสร้างมากๆเลยนะซึ่งแน่นอนสำหรับใครสนใจเกมนี้เนี่ยเป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อเด็กก็เล่นนะเกมนี้อลังการการสร้างมากๆเลยติดเครื่องเอาไว้ได้นะ เกมอันดับที่ 14 Fishing Planet ก็ผมสำหรับใครผมอยากได้เกมแนวชิวๆหรือว่าอยากได้เกมแนวตกปลามากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้เดิมทีเนี่ยเป็นเกมที่มาจากแพลตฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมแต่ว่าตอนนี้ลงมือถือแล้วนะซึ่งเกมเนี่ยคือเป็นเกมตกปลาก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้ภาพสวยสมจริงมากๆเลยซึ่งแน่นอนเกมก็คือจะมีลูกเล่นต่างๆเยอะมากมายแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมที่เราสามารถแข่งคนอื่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีเรือหลากหลายลำหรือว่าจะมีปลาหลากหลายชนิดให้เราเนี่ยตกมากๆเลยนะต้องบอกว่าจะมีหลากหลายสถานที่มากๆก็ผมซึ่งแต่ละสถานที่เนี่ยคือสวยงามมากๆเลยนะซึ่งเกมเนี่ยคือเราสามารถแข่งแต้มกับคนอื่นได้ด้วยนะว่าใครได้แต้มเยอะกว่าอะไรเงี้ยนะสำหรับใครชอบในเกมมาตกปลาอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครสนใจเนี่ยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อเน็ตก็เล่นนะแต่กับเพื่อนได้ก็ผมภาพสวยมากๆเลย เกมอันดับที่ 13 DC Battle Arena ก็ผมมาแนวเกม MOBA กันบ้างนะสำหรับใครชอบในเกม MOBA หรือว่าชอบ DC หรือว่าชอบฮีโร่ฝั่ง DC อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมใน MOBA เกมตีป้อมอะไรเงี้ยนะซึ่งจะมีตัวละครแต่ละตัวจาก DC เนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมแน่นอนว่าตัวละครแต่ละตัวจะมี skill และความสามารถเฉพาะด้วยนะ skill เนี่ยอลังการการสร้างแบบตุ้มตามออกมาแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะภายในเกมคือจะมีตัวละครเยอะมากๆก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวบอกเลยว่า skill เนี่ยอลังการการสร้างมากๆเลยซึ่งเกมเนี่ยเป็นเกม MOBA อยู่แล้วนะสำหรับใครชอบในเกมตีป้อมก็นี่แล้วก็ผมเราก็ทำลายฐานใหญ่ของศัตรูให้แตกเราก็จะชนะนั่นเองนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าภาพสวยพอสมควรนะแน่นอนว่าเกมนี้มือถือสเปคไม่แรงมากก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตก็เล่นนะ เกมอันดับที่ 12 แม่ Pocket Edition ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งภายในเกมเนี่ยคือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องที่ข้นและก็น่าสนใจมากๆเลย เป็นเกมที่ภาพสวยพอสมควรนะถึงจะเห็นอย่างนี้ก็ตามเถอะ ซึ่งในเกมเนี่ยคือจะเป็นเกมที่เราจะได้ผจญภัยในโลกต่างๆมากมายแล้วผมคือเราต้องแก้ปริศนาต่างๆด้วยอารมณ์คล้ายเกมแก้ปริศนาอะไรอย่างนี้ ซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้เล่นตามเนื้อเรื่องต่างๆมากมายแล้วผมคือเราจะได้ผจญภัยในโลกของเกมนี้อยู่แล้วนะจะมีอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นในเกมนี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องแบบอลังการการสร้างก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมผจญภัยแล้วเป็นเกมแก้ปริศนาต่างๆด้วยสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะที่สำคัญในเกมนี้สำหรับใครที่มีมือถือซึ่งไม่แรงมากเกมนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้ครับผมน่าเล่นมากๆเลย
เกมอันดับที่11
ว่า Arena Survivors ก็ผมนี่เป็นเกมมาใหม่ที่จัดจ้านอีกเกมหนึ่งนะสำหรับใครที่ผมเล่นจะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดในเกาะร้างมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดจากเพื่อนคนอื่นด้วยเอาชีวิตรอดจากสิ่งต่างๆมากมายเลยนะซึ่งเกมนี่คือจะมีตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมให้เราเนี่ยเลือกใช้และต้องบอกว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีความสามารถและจะมี skill เฉพาะด้วยนะเป็นเกมที่เล่นมากแล้วก็ผมซึ่งนอกจาก skill แล้วเนี่ยตัวละครแต่ละตัวในเกมนี้ตัวละครแต่ละตัวยังมีอาวุธที่แตกต่างออกไปด้วยนะ ถ้าชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดหรือว่าอยากได้เกมแนวโดดร่มก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนักเล่นนะนักเล่นมากๆแล้วก็ผมภาพก็สวยด้วยเกมนี้ เกมอันดับที่ 10 Vice Online ก็ผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็นี่เลยนะนี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับผม ต้องบอกกันว่าเกมนี่คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะเพราะเป็นเกมแนว Open World ด้วยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีหลากหลายอย่างให้เราเนี่ยทำมากๆครับผมลูกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคืออย่างที่บอกครับผมเกมนี่คือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะความเจ๋งของเกมนี่คือเราสามารถเปิดไมค์คุยกับคนในเกมได้ด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ชอบในเกมแนว GTA ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นี่เลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 9 Arena Breakout ก็ผมมาแนวเกมเอาชีวิตรอดกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆแล้วผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลยนะ ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมคือเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้อยู่แล้วนะภายในเกมคือจะมีภารกิจต่างๆ มากมายให้เราทำด้วย แต่ว่าซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจว่าตรงที่ว่าเราสามารถเข้าไปในแบบนั้นแล้วก็ฟาร์มของต่างๆครับผมและออกมาจาก map นั้นให้ได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งถ้าเราตายปุ๊บใน map นั้นเนี่ยคือของจะหายไปหมดเลยนะ แต่ว่าถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของที่เราฟาร์มได้มาเนี่ยคือจะเป็นของเราหมดเลยก็ผมเป็นแค่และของที่เราได้มาเนี่ยคือมาใช้ในแบบต่อไปได้ด้วยนะเจ๋งมากๆเลยใช่ไหมสำหรับใครที่เคยเล่นนี่คืออารมณ์คล้ายเกมใน WarZ ก็ผมคืออารมณ์คล้ายอย่างนั้นเลยนะ เข้าไปใน map นั้นเพื่อฟาร์มของอะไรอย่างงี้คือถ้าเราตายเนี่ยก็ของก็จะตกลงไปหมดเลย แต่ถ้าเรารอดชีวิตกลับมาได้ก็ของก็จะเป็นของเราอะไรอย่างงี้นะซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 8 Race City Open World Driving and Shooting Game ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอิสระไม่อยากยึดติดอะไรมากเนี่ยอยากได้ทำอะไรก็ได้ในเกมก็นี่แล้วก็ผมสำหรับใครที่เป็นคนเบื่อง่ายอยู่แล้วก็เกมนี้น่าเล่นเหมือนกันนะ ซึ่งในเกมคือเราสามารถขับรถเล่นได้คือการ drift ต่างๆเกมมันคือมันดุเดือดมากๆเลย ซึ่งแน่นอนเกมนี่คือจะมีภารกิจหลายอย่างให้เราเนี่ยทำด้วย แต่เราไม่ทำก็ได้นะ เราสามารถขับรถเล่นในเกมได้ก็ผมคือจะมียานพาหนะหลากหลายรูปแบบเลย และที่สำคัญเนี่ยคือไม่ต้องกังวลเลยเกมเนี่ย map ค่อนข้างกว้างนะเพราะเกมนี้เป็นเกมแนว Open World เลยทีเดียว อย่างที่บอกก็ผมคือเราไม่ทำภารกิจก็ได้นะคือเราสามารถเดินชิลในเกมก็ได้ แต่ว่าภารกิจของเกมนี่คือมันดุเดือดมากๆนะหนีตำรวจอะไรก็คือดุเดือดมากๆเลยสำหรับใครชอบในเกมในอิสระก็นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 7 Police Officer Simulator ครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมตำรวจก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลยนะ เกมนี้เป็นเกมสมมติบาทครับผม คือเราจะได้เล่นเป็นตำรวจอะไรอย่างนี้ ซึ่งในเกมนี่คือจะทำได้หลากหลายอย่างเลย อย่างเช่น รับภารกิจมาก็ผมแล้วก็ไปจับผู้ร้ายต่างๆอะไรอย่างนี้ เป็นเกมแนวฮาๆเกมหนึ่งแหละ คือจะเล่นในฮามันก็ฮานะ แต่ว่าเราสามารถขับรถเล่นหรือว่าขับเฮลิคอปเตอร์เล่นก็ได้ครับผมคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเกมนี้ ซึ่ง map ในเกมเนี่ยค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ คือไม่ต้องกลัวจะชน map ครับผมเพราะ map กว้างใหญ่ทีเดียว ซึ่งในเกมนี่คือความจำน้อยพอสมควรนะสำหรับใครที่มีมือถือสเปคไม่แรงเกมนี้ก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะแน่นอนว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ครับผมไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆเอาไว้เล่นตอนไม่มีเน็ตได้นะคือคนขี้เบื่อก็สามารถเล่นได้ครับผม เกมอันดับที่ 6 Jaeger Hunter Legend ครับผมสำหรับใครที่ชอบในเกมแอคชั่นหรือว่ากำลังตามหาเกมแนวต่อสู้สุดเดือดก็นี่เลย ต้องบอกว่าเกมนี้เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้นะ นี่เป็นเกมแอคชั่นครับผมคือต่อสู้แบบดุเดือดเลย ซึ่งในเกมเนี่ยคือภาพสวยมากๆเลยนะ คือจะมีอาวุธให้เราเลือกเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆด้วย ซึ่งแน่นอนอาวุธแต่ละอย่างจะมีความสามารถแตกต่างออกไปด้วย คือเราจะได้ต่อสู้กับเหล่า monster ต่างๆ มากมายครับผมในเกมนี้ ซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย คือจะมี quest หรือว่าภารกิจให้ทำเยอะด้วยนะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าความเจ๋งอย่างหนึ่งของเกมนี้คือเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะ คือไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนั้นตลอดครับผมเราสามารถเปลี่ยนได้ตามสไตล์ที่เราชอบเลย และที่สำคัญในเกมนี่คือจะมีกาชาให้เราเปิดด้วยนะ แถมยังมีชุด costume ให้เราใส่ด้วย เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 5 Car X Street ก็ผมมาเกมในแข่งรถกันบ้างนะ ซึ่งเกมนี่คือน่าสนใจมากๆเลย เป็นเกมในแข่งรถที่ Open World ทีเดียวก็ผมแบบค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ ไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวก็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลย เพราะเกมนี้ Open World อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มากๆ คล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ครับผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิวๆก็ได้ตามเมืองอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะเพราะเราเจอใครแข่งรถก็เราก็สามารถไปแข่งได้อะไรอย่างงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆแล้วผมเป็นเกมแนวชิวๆอะไรอย่างงี้นะสำหรับใครที่ชอบในเกมแข่งรถที่มีลูกเล่นเยอะแล้วก็แปลกแหวกแนวก็นี่แล้วก็ผมซึ่งแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถปรับแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่สนใจในเกมนี่คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะ ซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตนะ เกมอันดับที่ 4 Star Equestrian นี่เป็นเกมแข่งม้ามาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะ บอกเลยว่าเกมนี้ไม่ธรรมดาทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้คือ map ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆเลยนะ เพราะนี่เป็นเกมแนว Open World ครับผม บอกเพื่อนๆเลยว่าเกมนี้ระบบครบเครื่องแล้วก็อลังการการสร้างมากด้วย ซึ่งแน่นอนเกมนี้ไม่ใช่แค่การแข่งม้าอย่างเดียวนะ แต่เราสามารถเลี้ยงม้าแล้วก็สร้างฟาร์มม้าเองได้ด้วยครับผมสำหรับใครที่ชอบม้าอยู่แล้วก็ หรืออยากเลี้ยงม้าก็เกมนี้น่าจะเหมาะนะ เพราะเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผม เข้าไปในเกมก็จะเจอกันเหล่าผู้เล่นคนอื่นๆด้วยแน่นอนเกมที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะ บอกเลยว่าเกมนี้อลังการการสร้างมากครับผมสำหรับใครที่อยากได้เกมแข่งม้าที่มีระบบครบเครื่องแบบเต็มรูปแบบเลยก็ลองดูเกมนี้ได้นะ เราสามารถเปิดกาชาได้ด้วยนะเกมนี้ เกมนี้เป็นเกมออนไลน์ครับผมต้องใช้เน็ตในก็เล่นนะน่าเล่นมากๆเลย เกมอันดับที่ 3 Wintercraft สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวเอาชีวิตรอดก็นี่แล้วก็ผมได้เป็นเกมที่น่าสนใจมากๆอีกเกมหนึ่งนะ คือในเกมนี่คือเราจะได้เอาชีวิตรอดในฤดูหนาวก็ผมคือในป่าที่เต็มไปด้วยหิมะเลยอะไรอย่างนี้ คือแน่นอนเกมเนี่ยเราสามารถสำรวจ map ได้เพราะใน map ในเกมนี่คือค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆครับผมเราสามารถไปหาของตามเมืองต่างๆได้นะ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี่คือจะมีของเยอะมากๆเราสามารถ craft ของต่างๆได้นะเราสามารถก่อไฟเพื่อเอาชีวิตรอดได้ อย่างที่บอกเกมนี่คือแบบค่อนข้างกว้างนะสำหรับใครที่จะได้เกมแนวเอาชีวิตรอดออฟไลน์เอาเล่นคนเดียวก็นี่แล้วก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เกมนี้ภาพสวยพอสมควรครับผม เกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเลย ไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะ มีในเรื่องแล้วก็มี quest ให้เราทำด้วยนะ เกมอันดับที่ 2 Dunk City Dynasty เกมบาสเกตบอลมาใหม่สุดแนวครับผม ซึ่งในเกมก็คือต้องบอกกันว่าจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆด้วย ซึ่งระบบการเล่นของเกมนี่คือ smooth แล้วก็ลื่นไหลแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะ ซึ่งในเกมนี้จะแบ่งทีมละ3คนครับผม ใครทำแต้มได้เยอะกว่าก็ชนะนั่นเองนะ ซึ่งอย่างที่บอกเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะอยู่แล้ว แต่เราสามารถปรับแต่งตัวละครเพิ่มเติมได้นะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแฟชั่นหรือว่าลูกเล่นต่างๆเกมนี่คือน่าสนใจมากครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมแนวบาสอยู่แล้วก็นี่เป็นเกมสุดแนวที่น่าสนใจมากเลยนะแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องใช้เน็ตครับผมน่าเล่นมากเลยเกมนี้ เกมอันดับที่ 1 Not Me นี่เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆอีกเกมหนึ่งนะนี่เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดครับผมคือเราเนี่ยติดอยู่ในเกาะใช่ไหมคือในการเล่นแต่ละตาเนี่ยคือเราต้องติดอยู่ในเกาะอยู่แล้วนะคือในเกาะนั้นจะมีผู้เล่นคนอื่นด้วย แน่นอนเราต้องเอาชีวิตรอดแล้วก็รอดไปจากเกาะนี้ให้ได้อะไรอย่างนี้ แต่ต้องบอกกันว่าเกมนี้ไม่ได้มีแค่ผู้เอาชีวิตรอดเท่านั้นครับผม แต่ว่าจะมีเหล่าผู้ร้ายด้วยนะสำหรับใครที่เล่นเป็นผู้เอาชีวิตรอดก็ต้องซ่อมเรือต่างๆ แล้วก็เอาชีวิตรอดออกจากเกาะนี้ให้ได้ แต่สำหรับใครที่เล่นเป็นผู้ร้ายก็ต้องขัดขวางอะไรอย่างนี้ คอยไปแอบทำลายเรือต่างๆ เพื่อให้ผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยคือเอาจากเกาะได้อะไรอย่างนี้นะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆครับผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนักฆาตกรอยู่แล้วก็นี่เลยได้เป็นเกมมาใหม่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะแน่นอนด้วยเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนักเล่นนะภายในตัวเกมเนี่ยคือมีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยพอสมควรนะ โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรในคลิปนี้ หรือว่าถ้าจะได้เกมอะไรแนวไหนเพิ่มเติมก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยคือถ้าเพื่อนๆมีเกมอยากแนะนำเราบ้างก็สามารถแนะนำกันมาได้เลยนะ จะขอบคุณมากๆแล้วก็ผม แต่ต้องบอกกันว่าเกมยังไม่จบแค่นี้ ถ้าอยากหาเกมเล่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาครับผมจะมีเกมเล่นอีกหลากหลายแนวเลยนะรอให้เพื่อนๆกดเข้าไปดูครับผมสำหรับคลิปนี้เจอคลิปหน้านะชิวกันมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยขอบคุณมากๆได้กดเข้ามาดูนะ เจอคลิปหน้าครับผม